ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องพิกุลทอง ลูกสาวมหาเศรษฐี ตอนที่แปดมาแล้วจ้า ตามไปดูกันเลย หัวหน้าคะ ผู้จัดการ เรียกเข้าไปพบนะคะ ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า พักนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ถ้ายังไง รีบไปเถอะค่ะ
ขอบคุณมากนะคุณแอนนา อืม ก็คงจะเป็นเรื่องงาน คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก ถ้ายังไงขอบคุณมากๆเลยนะ ที่มาบอก งั้นผมไปก่อนนะ
เฮ้ย ให้ไปฟังเองดีกว่า ถ้าบอกไป แกคงช็อกน่าดู สงสารจัง
ทำไมวันนี้รู้สึกแปลกๆนะ หรือว่า คงไม่หรอกน่า บริษัทยังไม่เจ๊งซะหน่อย ทำไมจะต้องเอาพนักงานออกด้วย แต่ก่อนหน้านี้ ก็เอาระดับผู้จัดการ หัวหน้าแผนก ออกไปตั้งหลายคนแล้วนี่นา <coughs> ขอโทษครับ ผมมาแล้วครับ
เข้ามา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  เฮ้ย อ้วมีเรื่องจะบอกลืออยู่พอดีเลยนะ คือว่าช่วงเนี้ยบริษัทของเรา กิจการไม่ค่อยดีเลย ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ถ้ายังไง อ้วขอ ปลดลือออกแล้วกันนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ อ้วจะให้ สวัสดิการเหมือนเดิม ตามกองแรงงานเลย โอเคไหม
แต่ว่า ผมยังไม่อยากออกนี่ครับ ถ้ายังไง ช่วยพิจารณาอีกครั้งนะครับ
พิจารณาแล้วพิจารณาอีกพลิกแล้วพลิกอีกพลิกแล้วพลิกอีก ไม่รู้จะพลิกตรงไหนแล้ว ออกคือออกหน้า อย่าเศร้าซี่ เข้าใจเปล่า แล้วออกไปก็รีบไปหางานใหม่ โอเคโอเค ออกไปแล้วแล้วออกไปแล้วป้าป้าเกะกะ ไม่ให้ออกไล่ยังไง เงินเดือนเลือสูงลิบลิ่วขนาดนั้น เฮ้ยออกไปเลอะออกไปเลอะ
ว่ายังไงเนี่ย คุณแม่คันหลา ผมไม่มีเวลามานะทั้งวันเนี่ย โอ้ย นอกจากบริษัทค่ายเพลงแล้ว ผมยังมีอย่างอื่นที่ต้องทำ โอ้ย ไม่น่ารอ งั้นผมไปก่อนดีกว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
รออีกเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมานะคะ นะคะนะคะ นั่นไงคะ มาพอดีเลย นี่น้องคะ ตรงนี้ค่ะ มาสายนะคะเนี่ย ขอโทษค่ะ รถมันติดมากๆเลยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ เออ วันนี้หนูมาเป็นแดนเซอร์นะคะ แดนเซอร์เหรอ พี่ไม่ได้นัดคิวไว้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร มาแล้ว เออ ร้องเพลงได้ไหม ร้องได้ไหม ร้องเพลงเหรอคะ ได้ค่ะ ได้ดีมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น หนูขอร้องเพลงนะคะ
อืม รีบๆล่ะ ฉันยุ่งอยู่ด้วย เฮ้ย เสียเวลาจริงๆเลยนะวันเนี้ย บริษัทก็จะเจ๊งอยู่ไม่เจ๊งอยู่อยู่แล้ว เฮ้ย ไป ขึ้นไปร้อง ฉันจะฟังเสียงเธอสักหน่อย ถ้าร้องเพราะมาแล้วก็เซ็นสัญญาวันนี้เลย
โอเคค่ะ จะร้องแล้วนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยที่บอกกันให้รู้
เฮ้ย สงสัยจะไม่รอด ถ้าเอาแบบนี้ไป บริษัทฉันเจ๊งแน่ๆ คุณแม่คันหลา วันหลังคัดให้มันดีๆหน่อยนะ เฮ้ย ปวดแก้วหู ป้าบอกให้เขาพอสินะ ร้องอย่างมีความสุขเมามัน โอ้ย ตายตายตายแบบนี้ บริษัทเจ๊งพอดี
ขอโทษด้วยนะคะ เห็นหน่วยก้านดี ก็คิดว่าจะร้องเพราะนะคะ เฮ้ย
ถ้างั้นวันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกัน ผมไปก่อนแล้วนะ โอ้ย แย่แย่แย่ จริงสิ เด็กคนนี้ น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบได้ไหมนะ นี่เธอ เดี๋ยวก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย พอดีเสียงเธอมันไม่ได้ แต่ฉันว่าจะให้เธอเป็นนักแสดงในสังกัดบริษัทฉัน อืม ก่อนอื่นเลยฉันจะให้เธอแสดงเป็นลูกสาวมหาเศรษฐี ถ้าเธอทำบทนี้แตกกระจุยกระจาย ฉันจะรับเธอเข้าเป็นนางเอกในสังกัดและเซ็นสัญญาทันที โอเคไหมฮะ?
จริงเหรอคะเนี่ย ฉันจะได้เป็นนางเอกเหรอคะ โห ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะเนี่ย ที่ไง ได้เลยค่ะ บทไหนมา หนูรับหมดทุกบทเลยนะคะ เฮ้ย จะได้เป็นนางเอกแล้ว ดีใจมากเลย
ก่อนอื่นเลย ฉันจะให้เธอ แสดงเป็นลูกสาวมหาเศรษฐีตัวจริง เรื่องนี้ถ้าเธอแสดงได้แนบเนียน เธออาจจะได้เป็นลูกสาวมหาเศรษฐีตัวจริงก็ได้นะ เอาไหมล่ะ สนใจ มันเป็นสองต่อเลยนะเนี่ย อืม เซ็นสัญญาเลยก็แล้วกัน งานนี้แค่เซ็นสัญญา ฉันให้เธอหนึ่งแสนบาท เข้าใจ
เฮ้ย ร้อนจะตายอยู่แล้ว ไม่อยากจะอยู่บ้านเลยจริงๆ อยากไปเที่ยวต่างประเทศ ไปใช้เงินให้สมกับมีสามีรวยกับเขาสักหน่อย โอ้ย ร้อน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  สิ้นเดือนนี้ไปญี่ปุ่นดีกว่า ชวนลูกสาวสุดที่รักชบาน้อยของแม่ไปด้วยดีกว่านั่นเนี่ย ไปช้อปปิ้ง กินเที่ยว โอ้ย ท่าทางจะดี อยู่ประเทศไทยก็ร้อนจะตาย อืม เอ้า คุณคะ กลับมาแล้วเหรอคะเนี่ย มานี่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  ฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ พอดีว่าสิ้นเดือนนี้ ฉันว่าจะไปญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นขอเงินสักสามแสนได้ไหมคะ นะคะนะคะ
เอ่อ ผมว่าช่วงนี้คุณพับโครงการไปเที่ยวซื้อของฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายไว้ก่อนดีกว่า นะ
มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย หึ หรือว่า คุณโดนไล่ออก หรือว่าอะไร คุณเอาเงิน เก็บของบ้านเราไปใช้หมด ฮะ หรือว่าอะไรคะ บอกมาเดี๋ยวนี้
ไม่น่า ยังไม่มีอะไร ผมแค่บอกไว้เฉยๆ ว่าเงิน อย่าเพิ่งใช้ ตอนนี้เราไม่รู้ อนาคต ก็ไม่แน่ เข้าใจไหม ห้ามใช้เงิน โดยที่ไม่มีประโยชน์ล่ะ เฮ้ย ทำยังไงดี เรายังไม่กล้าบอกเมียตอนนี้
สวัสดีค่ะ หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ลืมอะไรหรือเปล่ายะ เงินเดือนออกไม่ใช่เหรอ เอามาสิ ไหนเงิน กองไว้ตรงนี้ เข้าใจ ห้ามมุบมิบล่ะ ฉันจะต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน อีกหลายๆค่าน่ะ วาง ขอโทษค่ะ นี่ค่ะแม่เงิน ไม่ได้เอาไปเลยสักบาท หนึ่งหมื่นห้าพัน ครบนะคะ เฮ้ย จริงๆเลย เปลี่ยนงานได้ละมะ เงินเดือนน้อยนิดกระจิตลิด ทำงานให้มันได้เงินเยอะๆหน่อยไม่ได้หรือไง โอ้ยน่าเบื่อ กลับมาแล้วล่ะจ๊ะชบาลูกสาวของแม่ มานั่งนี่มานั่งนี่ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ยิ้มแบบนี้แสดงว่าต้องมีข่าวดีแน่เลยใช่ไหม ฮะ บอกแม่สิจ๊ะ ข่าวดีแน่นอนค่ะแม่ คือว่าหนูอ่ะจะได้เป็นนางเอกนะคะแม่ แล้ววันนี้หนูไปเซ็นสัญญามา ได้เงินมาหนึ่งแสนบาทค่ะแม่ <laughs> ดีใจไหมคะ ดูสิ หนูทำงานแค่นิดเดียวเอง ได้เงินมากกว่านางพิกุลทำงานทั้งปีอีกนะคะแม่ โอ้โห จริงหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย สุดยอดมากเลยชบา ไม่เสียแรงที่เป็นลูกสาวของแม่ ว่าแต่งานอะไรล่ะจ๊ะลูก นางเอกละครค่ะแม่ หนูจะได้เป็นนางเอก ไม่แน่นะคะ หนูอาจจะเป็นเบอร์ต้นๆ เหมือนเบลล่าใบเฟิร์น <laughs> รับรองสบายทั้งชาติแน่ แม่รอ เตรียมตัวเป็นผู้จัดการได้เลยนะคะ <laughs> สุดยอดไปเลย